สวัสดีครับทุกคนครับ ผมเฮียแม็กเล้งแซบแห่งเกาะช้างนะครับ วันนี้จะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวคาเฟ่เก๋ๆแห่งหนึ่งครับ ที่ตั้งอยู่บนเขานะครับ มองเห็นวิวของเกาะช้างนะครับ สามร้อยหกสิบ องศา นั่นคือเห็นทั้งทะเลและภูเขา การเดินทางนะครับไม่ยากเลยครับ เราขับรถนะครับไปทางไก่แบ้นะครับ ถึงโรงแรมโครอนบีชรีสอร์ทนะครับเลี้ยวเข้าทางซอยซ้ายมือครับ ขับรถมาเรื่อยๆครับ จนสุดซอยเลี้ยวขวานะครับ แล้วขับรถตรงมานะครับ จะเจอกับหอพักซีวิวรีสอร์ทนะครับ หอพักพนักงานนี่นะครับ หอนี้นะครับ ขับรถเลยมาครับ ที่ซอยซ้ายมือตรงหน้านี้ครับ จะมีป้ายของ The Mount Cafe บอกไว้ครับ ป้ายนี้เลยครับ ครับและเมื่อเราขับรถมาในซอยนี้นะครับ เราก็ต้องขับรถช้าๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าถนนบางจุดยังเป็นลูกรังอยู่นะครับ และไม่ต้องกลัวหลงนะครับ ทางร้านจะมีป้ายบอกมาตลอดเส้นทางครับ ขับรถจะยากอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อมาถึงตีนเขานะครับ ตรงนี้นะครับ ทางจะชันนิดนึงนะครับ ถ้าเราเอารถยนต์มาไม่ใช่ปัญหาครับ แต่ถ้าเอามอเตอร์ไซค์มานะครับ ต้องขับรถแข็งนิดนึงครับ ครับและเมื่อมาถึงคาเฟ่นะครับ ผมให้ภาพตรงหน้านะครับ อธิบายแทนคำพูดของผมครับ